ค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาเที่ยวเมืองบุรีรัมย์นะคะเรานั่งรถไฟขบวนสี่สองหกมานะคะ รอบ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะถ้ามาก็ลงสถานี บุรีรัมย์แล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดรับ พักผู้โดยสารนะคะทุกคน นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีบุรีรัมย์เป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ สอง เจ็ด ต้นทางจากสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานี
ทุกคนเรามาถึงบุรีรัมย์เดี๋ยวเรารออัปเดตรถขบวนท้องถิ่น นครราชสีมาอุบลราชธานีก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อย ไปเก็บบรรยากาศ ที่อื่นต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอขบวนรถกันนะคะ เดี๋ยวเราจะรอขบวนรถธรรมดานะคะก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บบรรยากาศ ด้านนอกนะคะทุกคนเนาะ รถขบวนท้องถิ่น สี่สองเจ็ดอุบลนะคะ นครราชสีมาอุบลราชธานีนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะ รอรถขบวนธรรมดาก่อนนะคะแล้วค่อยไปเดินตลาดกัน บุรีรัมย์นะคะ วันนี้มาถึงบุรีรัมย์เลยนะทุกคนมาถึงบุรีรัมย์ นะคะ ค่ะขบวนรถ ธรรมดาสี่สองเจ็ด นครราชสีมาอุบลราชธานีกำลังเข้าสถานีนะคะ บุรีรัมย์นะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะทุกคน นะคะ วันนี้วันที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะมีโอกาสได้มาที่ ที่บุรีรัมย์ก็อัปเดตขบวนรถไฟท้องถิ่นสี่สองเจ็ดนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน ในวันนี้นะคะ
ที่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถ ไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวนรถท้องถิ่นสี่สองเจ็ดนะคะ
โปรดทราบครับขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งออกจากสถานีบุรีรัมย์ครับ ออกจากสถานีบุรีรัมย์ไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านตะโกสถานีห้วยราชสถานีกระสังเป็นสถานีต่อไปครับ
ช่องตะวันรัศมีLifeStylesหลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาเก็บบรรยากาศขบวนรถท้องถิ่น สี่สองเจ็ด นครราชสีมาอุบลราชธานีนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ